บ่
มีสีอะไรบ้าง
นี่แหละสีนั่นแหละ
นี่แหละนั่งตรงนี้แหละได้เลย
ขาวแหละสีส้มขาวเลยนะ
รถเขามาขายนี่บ่
อ๋อ เป็นอย่างนี้บอก
นี่ฝากสบายขาย เบิดแล้วนี่บ่มีของกิน
มีฝ้ายไหมอะ
เก็บรวดเดือนนะ
หรือว่า
ผ้าฝ้าย
ได้มีแต่ไหมเหรอ บอก
ใช่สีธรรมชาติ
อันนี้ให้หนู1,500ได้ไหมนี่ ตรงเล็กนิดเดียวเอง เนาะ
จัก1,500อะไรเนาะ1,700 1,800ใครเนี่ยเนาะ
โอ้ยให้ มันไม่ถึง2 เมตร จริง นิดเดียวดูดิ
มันก็ขาดบ่หลาย
หนูไปตัดแต่หนูชอบอันนี้แหละ แต่ว่ามันไม่ถึง 2 เมตรไง
มันก็ขาดบ่หลายนะ
หนูขอเนาะ
ชอบสี
ขาดบ่
ให้หนู
นี้เหรอชอบสีนี้เหรอ
หลายเนาะ
ให้หนู
ผู้เพียรว่าสิมาเอาแม่สีนี่
เออให้หนูเถอะ หนูมาไอ้นี่
ผู้เพียรว่าสิมาเอาแล้วเพิ่นจองไว้แล้ว
หนูจับแล้วเถอะ
ใช่ ให้หนูเถอะ สีนี้ อุ้ย อันนี้ลายมันเป็นอะไร มันเป็นด่างๆเหรอ
เอาสีนู่นเลยนะดู
1,700 นี่แน่หน่อยโพดเนาะ
แล้วอันนี้ล่ะเท่าไหร่นี่
อันนี้สีอันเอียงก็เขาเอิ้น ลายลูกอะไรไหมของอาจารย์สมบัติไหม
ลายอะไรนะคะ
ลายทั่วทีปทั่วแดนเขาเอิ้นคันแม่นลาวเขาเอิ้นนะ
ลายตัวทิพย์ตัวเดียว
เขาไปตำไปทั่วมายาย ของอาจารย์สมบัติที่เป็นไห้มานี่เนี่ย
อืม
3 เมตรบ่นี่มันเบิดแล้วนี่
ไม่ถึงค่ะ ไม่ถึง3 เมตร
2 เมตรกว่าบ่
2 เมตร 2 เมตรหน่อยๆได้ แต่ไม่ถึง3 เมตร ใช่ อ๋อ อันนี้เป็นสบายเหรอ
เป็นภาพเขียง
นู่นสีลวดทำไม
เออ อันนี้มันไอ้นั่นเนาะ สีธรรมชาติเหรอ
นี่สีธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อืม
นี่อัน
อันนี้ไหม
อันนี้ผ้าพื้นเหรอ
ผ้าพื้น
ผ้าพื้นนี่ผืนเท่าไหร่
เม็ดละ900
เมตรละ900
อันนี้ไหมนี่
ป๊าด
ไหมเนี่ย
ไหม
ไหมแกทอ
ตำส่งออเดอร์เขาว่าสิเอาไปนอกเขาพูดละเอาพูดละ10 เม็ด10 เม็ด เขาบ่เอาเบิดนะเขาให้ติดตานกยูงไว้เพราะมันสีบ่ตกนะ
อืม ยายส่งผืนเท่าไหร่ ยายทำส่งผืนเท่าไหร่
เม็ดละ900เม็ดละ 1,800เออ
นี่คือราคาส่งไหม
เขามาเอาอยู่กับบ้าน
ถ้าเขารับมีแม่ค้ามารับไปขายไหม
เขามารับไปขายแล้วเขาเลยเอาคนละมันได้4หูมันบ่สีบ่ตก4หู เขาเลยเอาคนละ10 เม็ด กับสีธรรมชาติ หูใดดอกเขาเอา
นั่นดิน้อยไม่ใช่เหรอ
ฮะ
สีนี่ก็สวยนี่
โอ้นี่อันนี้สีกะปิ
สีนั่นนี่ก็สวยสีนี่ก็สวย
อันนี้ยืน สีม่วง
เชี่ยสีนี่ละยาย